สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะ่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอีกครั้งนะคะกับดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญและพลตีนรเรศฐากรุราครับสำหรับในวันนี้เรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยคะ่ะเรื่องแรกนะคะคือการเปิดรับสมัครพลทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอด้วยระบบออนไลน์ประจำปี2567ค่ะ ซึ่งในปีนี้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับถึง200อัตราด้วยกันค่ะและในวันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลรายละเอียดคุณสมบัติและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังค่ะโดยในปีงบประมาณ2,567นี้นะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครกำลังพลเพศช,ชายอายุระหว่าง18ถึง20ปีหรือผู้ที่เกิดระหว่างปี2,557 ถึง2559ค่ะเพื่อเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยอยู่4หน่วยด้วยกันนะคะอาจารย์คะหน่วยไหนบ้างครับแล้วก็แต่ละหน่วยรับกี่อัตราค่ะหน่วย <บน S 1> แรกค,ค่ะอ่าเช่เลยครับค่ะได้แก่กองพันธ์ระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน100ออัตราค่ะหน่วยต่อไปครับ หน่วยที่2นะคะได้แก่กองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยกรมการสื่อสารทหารจำนวน80อัตราค่ะหน่วยที่สครับกองร้อยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน10อัตราค่ะและหน่วยที่4ครับกองร้อยบริการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศจำนวน10อัตราด้วยกันค่ะ รวมทั้งสิ้นก็สองอัตราพอดีใช่แล้วค่ะซึ่งต้องเรียนให้ทราบเลยนะคะว่าเมื่อดิฉันได้เห็นสิทธิประโยชน์แล้วก็ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์คะที่น้องๆเนี่ยจะได้อยู่อย่างมีความสุขความสบายใจในระหว่างฝึกนะคะเพล่เพลเนี่ยต้องมีเงินเก็บเหลือไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอาจารย์อ๋อแสดงว่ามีสิทธิและก็สวัสดิการหลายๆอย่างที่จะได้รับจากการเ,เข้าร่วมโครงการนี้เพียบมากเลยค่ะวันนี้อาจคุดไม่จบนะคะลองเริ่มต้นดูอันดับแรกเลยค่ะได้เงินเดือนด้วยอเดือนเท่าไหร่ครับ เดือนละหนึ่งหมื่นบาทเลยค่ะรายรับหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนต่อเดือนค่ะต่อเดือนนี่คือไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะคะดิฉันไปดูริทรายการที่น้องๆจะได้แล้วเนี่ยสองหน้ากระดาษนะคะอะไรบ้างครับอันนี้ค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าน้องๆไม่ต้องซื้อเองอได้คนละสามชุดชุดฝึกนะคะเครื่องแบบเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายเครื่องประกอบเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าเข็มขัดรองเท้าถุงเท้าได้ฟรีค่ะแต่ที่พีคสุดๆที่ดิฉันชอบมากเลยค่ะอาจารย์อะไรครับ เขาแถมสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันให้ด้วยนะคะโอ้โหเครื่องใช้ในชีวิตประจําวันใช่ค่ะทุกอย่างที่เราต้องใช้ในชีวิตประจําวันดูแลให้ทุกอย่างใช่ค่ะโอ้โหอะไรแล้วก็แน่นอนเลยค่ะกินฟรีอยู่ฟรีค่าข้าวค่าน้ำสามมือเรียกว่าค่าเข้ามาเป็นทหารในระบบนี้เนี่ยมีเงินเดือนเก็บแน่นนอนเพราะว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ประจำวัน อาหารการใช้ชีวิตประจําวันเนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายเลยเปรียบเทียบก็เหมือนกับเหมือนกับน้องๆองะค่ะไปอยู่ค่ายแต่อาจจะเป็นอยู่ค่ายที่ระยะเวลานานกว่าค่ายธรรมดาน,นิดนึง<า>ไปอยู่ค่ายไม่พอได้กินฟรีอยู่ฟรีเดินทางฟรีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ยังได้เงินค่าขนมเดือนละหมื่นบาทด้วยไม่ใช่ค่าขนมครับ ถ,ถ้าจมื่นบาทเนี่ยมันน่าจะื่นค่าขนมเยอะเลยมากกว่าค่าขนมซื้อได้เยอะกว่านั้นอาจจะส่งไปให้พ่อแม่อาจจะให้คน <c oughs> ให้คนที่เรารักทางบ้าน <c oughs> ใช่ใชได้่า่ได้ด้วยเลยถูกต้องค่ะได้ได้ข่าวนะคะว่ามีว่ามีน้องๆบางท่านนะคะที่ที่ได้รับไปแล้วเนี่ยเขาสาม,มารถที่จะเก็บเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เดือนละเจ็ดพันบาท๋อาไม่ใช่เดือนคือหมายว่าสามเดือนแรกเนี่ยรวมกันอะ่ะกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ได้เจ็ดพันได้ข่าวนะคะ แต่ถ้าใครเก็บดีๆคือจริงๆ,ๆ,ๆถ้าถ้าถ้าไม่ใช้ใจ่ายส่วนตัวที่เป็นอาหารนอกเวลาถ้ากินแค่ในที่จัดหาซึ่งปกติเนี่ยโดยระบบทานอาหารของทหารเนี่ยครับที่ด้วยความที่ผมก็คือเองอยู่ในระบบะอาหารมาเป็นยังไงบ้างครับอาหารเพียงพออิ่มค่ะแล้วก็สามมือ้อเต็มที่ทั้งสามมือ้อทีนี้อะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เกิดที่มันมีร้านค้าสวัสดิการมีขนมมีอะไระซึ่งถ้าเราไม่ไม่ชอบกินขนม เราก็แทบไม่ต้องมีอะไรจ่ายอะไรเลยเงินหมื่นก็แทบจะเหลือเก็บได้หมดเลยคือจะบอกว่าเงินเดือนมากกว่าตอนที่ดิฉันรับราชการปีแรกอีกนะคะอ่าใช่ครับมากกว่าค่อนข้างเยอะเลยถ้าหนึ่งหมื่นรวมแล้วก็จะสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันด้วยค่ะสามร้อยใช่ไหมใช่ค่ะสูงกว่าเดือนเดือนหนึ่งมีสามสิบวันนี้หนึ่งหมื่นอะค่ะอ่าอ่ใช่ค่ะประมาณนั้นนอกจากนี้ยังมีสิทธิหรือว่าสวัสดิการอย่างอื่นเพิ่มอีกมีอีกค่ะยังไม่จบค่ะ ในระหว่างที่ฝึกนั้นฝึกไปคือไม่ได้ฝึกตลอดทั้งวันนะคะเขาจะมีการฝึกอาชีพซึ่งซึ่งในการฝึกอาชีพเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่ก่อนที่กรอบแบบสัมภาษณ์ว่าบจบไปแล้วออกไปแล้วเนี่ยค่ะน้องอยากในอนาคตอ,อยากมีอาชีพอะไรเขาก็จะจัดครูมาฝึกวิชาชีพให้ด้วยตามตามความสนใจใคร<า>สนใจอ,อยากเป็นช่างไม้ช่างไฟฟ้าช่างปะปาช่างเครื่องยนต์ซ่อมเครื่องยนต์นกลไกต่าง ก็จะจัดหาครูฝึกสอนมาฝึกให้ในระหว่าง2ปีก็ฝึกอาชีพนี้ไปได้เลยใช่ค่ะแล้วแต่ความสมัครใจด้วยนะและใช่ถูกต้องค่ะโอ้อันนี้น่าสนใจมากครับใช่ค่ะท่านจะมีอาชีพติดกลับติดตัวกลับไปด้วยกลับไปบ้านด้วยหลังจากจบประจําการใช่ค่ะไม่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 ใช่เพียงแต่ว่าฝึกระเบียบวินัยเท่านั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่นอกจากที่จะได้ลูกกลับไปอย่างมีระเบียบวินัยนะคะสมาร์ทเทแล้วเนี่ยก็จะได้วิชาชีพติดตัวกลับไปพร้อมใช้พร้อมปฏิบัติได้เลย ทำงานต่อได้เลยแล้วถ้าเกิดคนสนใจอยากจะเป็นทหารต่อล่ะอ้อ oh, อันนี้นะคะเรามีออปชั่นพิเศษยังไงครับโคต้าสอบนักเรียนในสิบแผนที่ทหารแล้วก็โรงเรียนช่างฝีมือทหารเป็นโคตาเลยหรือว่าเป็นคะแนนเพิ่มครับเป็นเป็นเป็นคะแนนเพิ่มโคตานให,ให,ให้สอบเข้าแล้วพอสอบเข้าไปแล้วเนี่ยคะ่ะน้องๆก็สงสัยว่าเข้าไปแล้วได้อะไรอะ่ะคือถ้าน้องจบสามปีปุ๊บถ้าเป็นภาคปกติอะคะ่ะก็จะได้รับยศ ในสิบเลยอ๋อเรียกว่าถ้าได้ได้คอร้าหรือสอบค่ะโดยดมีคะแนนเพิ่มให้เนี่ยค่ะเมื่อเข้าไปเป็นนักเรียนในสิบแผนที่หรือเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารก็ตามจบมาก็จะมีสิทธิ์ปีเป็นบรรจุเป็นนายทหารประทวนใช่ค่ะบรรจุรับราชการได้เงินเดือนยาวๆแล้วก็ได้สิทธิ์เหมือนสิทธิ์ข้าราชการทุกประการทุกประการค่ะ ออแต่ว่าแต่ว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้สอบเข้านะคะในระหว่างที่น้องเนี่ยเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการแล้วนะคะก็ยังได้สิทธิ์รักษาพยาบาลฟรีคือในส่วนของตัวน้องในระหว่างที่ที่ประจำการอยู่ด้วยเรียกว่าน้องที่เข้ามาเนี่เราดูแลครบระบบครบเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค,โรค ที่อยู่ที่นอนที่อยู่อ่าที่อยู่ภาคอาัยครบปัจจัยสี่เลยค่าขนมซึ่งมากกว่าขนมใช่ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะก็เราได้มีการประชุมกันมาหลายครั้งถึงการดูแลน้องๆนะคะคซึ่งผู้บังคับบัญชาหลายระดับชั้นก็ได้เน้นย้ำม,มาว่าให้ดูแลน้องๆเนี่ยดุดลูกหลานอ,อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ปกครองหลายท่านอาจจะไม่สบายใจหรือเป็นห่วงว่า เวลาเข้ามาฝึกกับทหารเนี่ยมันมีอันตรายไหม,มจะปลอดภัยดีไหมลูกหลานเขาทุกวันนี้เราก็ยืนยันได้เลยว่าระบบการฝึกของเราได้มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็มีกติกาที่ค่อนข้างชัดเจนเรียกว่าไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวแล้วก็การลงโทษก็จะมีท่าบังคับอยู่ไม่กี่ท่าที่ให้ทําได้เพื่อให้ซึ่งท่าบังคับเหล่านั้นอ่ะล้วนแต่เกิดมีจุดประสงค์เพียงเพื่อหนึ่งคือให้น้องๆอ,งอง่ะมีระเบียบวินัยในการ อยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันแล้วก็่าลงโทษนั้นก็จะเป็นการเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายคยกว่าให้น้องๆเท่านั้นเองใช่ค่ะเป็นท่าซ่อมดีกว่านาะไม่ถึงขนาดลงโทษแต่เป็นการแบบเหมือนกับปรับอะเป็นการพัรับปรับอบบย่งางเช่นว่าวินัยอาจจะยังไม่เป๊ะทําให้มากขึ้นนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีการแบบไปทํงแรงๆอีกแล้วคือพอน้องๆจบไปเนี่ยบังเอิญมีกครั้งหนึ่งผมได้ไปฝึกอบรมน้องๆที่เป็นนักเรียนช่างคืมือทหาร ซึ่งน้องช่างพิมพ์มือทหารเนี่ยรับแค่มอสามมาสอบเป็นนักเรียนคือน้องอายุยังน้อยผมเคยไปถามว่าความประทับใจที่สุดที่เข้ามาเป็นนักเรียนช่างพิมพ์มือทหารเนี่ยประทับใจเรื่องอะไรเขาตอบว่าอะไรครับหลายคนประทับใจเรื่องที่หนึ่งคือผมสามารถหยุดติดมือถือได้คือเมื่อก่อนติดมือถือเล่นเกมตลอดเวลาปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไม่เป็นเลยแต่ความู้ใจอะไรกของเขาคือเอ๊ะเขาอยากจริงๆเนี่ยเขาอยากเลิกมัน แต่พอไม okay. like, so, there, the ่ได้เข้ามาสู you know um, mm ่ระบบทหารนี่เขาเลิกมันไม่ได mm ้เขาก็เลยมีความภูมิใจว่าเออพอมาเป็นนักเรียนแจ้งพืบัญหารอยู่ในระเบียบกติกาวินัยของทหารแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาสามารถหยุดพฤติกรรมการติดมือถือการเล่นเกมนานๆซึ่งซึ่งบางทีเขาเองเขาก็ไม่อยากทาแบบนั้นแต่ด้วยความที่เขาไม่รู้จะทําอะไรคือหักห้ามใจตัวเองไม่ได้แต่ห้ามใจไม่ได้แต่พอมาเข้าสู่ระบบเนี่ยเขาห้ามใจได้แล้วรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาก้าวข้ามเขาชนะอันอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมรู้สึกว้าวมากเพราะว่า มีน้องคนหนึ่งบอกว่าความประทับใจที่ได้เข้ามาเป็นนัเกเรียนช่างพิมพ์ฐานคือเขาสามารถผู้ฟังทันทีดีนะครับ <c oughs> แ,ลแล้วเอจะตกใจว่ามันมีคนแบบนี้อยู่ <c oughs> เขาสามารถแกะปลาทูเองได <c oughs> แ้แล้วที่ผ่านมาทําไงคะคุณพ่อคุณแม่แกะให้ <c oughs> คือเขาเล่าว่าสมัยเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมาเป็นนัเกเรียนช่างเนี่ยพ่อแม่ดูแลดีมาก <c oughs> เขาไม่ต้องทําอะไรเลยแม้กระทั่งปลาทูนี่ก็เป็นปลาที่แม่แกะเนื้อให้แล้วเขาไม่เคยทําอะไรเอง เพราะฉะนั้นอย่าอย่าว่าแต่ปะแกะปลาทูเลือกอาการซักเสื้อผ้าการดูแลร่างกายตัวเองเหมือนพ่อแม่ดูแลดีมากเขาไม่เคยได้ทําอะไรเองแล้วพอเขารู้สึกว่าเอ,อ้ยเขาแกะปลาทูเองได้อคือแกะแรกๆผมก็ใช่ใจว่ามันมน,นา่าจะเจ็บโดนอ่าก้างปลา,าทิมบ้างอะไรบ้างแต่<า>ตอนเนี้ยเขาสามารถแกะได้โดยที่ก้างปลาทูไม่ไม่จิ้มเขาแล้วะ <Wow. S 2> มันกลายเป็นความภาคภูมิใจของเขาว้าว wow. wow. มากจริงๆใช่โอ้โห oh. สุดยอดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ เพ่อแม่หลายคนที่ออาจจะไม่ลูกชอบเล่นเกมนานๆแล้วก็อยากจะให้ลูกเลิกสักทีเนี่ยบางทีมันก็ไม่เลิกไม่ได้บางทีการเข้ามาสู่ระบบเนี่ยครับจริงๆเด็กอ,อาจจะอยากเลิกอยู่นะ,ะแต่เขาไม่รู้วิธีว่าเขาจะทํำยังไงแต่ทีนี้พอมาอยู่ในในกติกาที่ในในในสังคมที่มันมีตารางการปฏิบัติแน่นอนมีกติกาที่ชัดเจนมีวินัยในการปฏิบัติในแต่และช่วงเวลาม,มันจะมีช่วงเวลาที่เราอนุญาตให้ให้ใช้มือถือได้มีช่วงเวลาที่เราฝึก มีช่วงเวลาที่เราทําการพัฒนาร่างกายออกกลาลังกายเล่นกีฬากับเพื่อนเวลาเหล่าเนี้ยเด็กที่เข้ามาสู่ระบบตรงเนี้ยเขาก็ต้องหยุดกิจกรรมที่เขาเคยทํามือถือมันมนามาใช้ไม่ได้แน่นอนในการในช่วงเวลาการฝึกเพราะเขาต้องจับปืนจับอะไรอันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าน้องๆที่เข้ามาผู้ปกครองก็จะได้สบายใจว่าลูกกลับไปจะมีพัฒนาการด้านดี ที่ดีในการดูแลตัวเองใน,ในการเป็นคน,นที่มีวินัยมากขึ้นใช่คร่างกายแข็งแรงขึ้นมีมุมมองที่ดีมากขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นเท่าที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่ดิฉันก็คเคยเห็นเหมือนกันตอนตอนที่ไปเป็นผู้สัมภาษณ์นักเรียนเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับคือน้องแต่ละคนที่ที่เข้ามาค่ะต้องต้องบอกเลยว่า เขามาจากสถานที่ต่างครอบครัวก็การแต่งกายก็จะเป็นตามลักษณะของเขาจากโรงเรียนอาจจะไม่เป๊ะเเข็มขัดอาจจะย่อนอย่างนู้นยางนี้อย่าง,งานั้างงานใช่ไหมคะใช่แต่ว่าสิ่งที่ที่น่าสนใจก็คือว่ารุ่นพี่อะคะ่ะที่เขามาคอยดูแลในวันนั้นน่ะน้องที่ได้เข้าเป็นนักเรียนช่างฝีงมือทหารแล้วอะอคือเราเราเรา,เราเห็นจากน้องที่มาสัมภาษณ์กับเรากับน,น้อง <คน S 2> ที่เป็นแล้วอะแตกตา่ตกตางแล้วเราคิดว่า น้องๆเหล่านี้ในอนาคตอะถ้าเขาสอบเข้าไปได้แล้วอะค่ะเขาถ้าได้ฝึกได้เรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วเนี่ยส่งเขาก็จะดีขึ้นมาเลยเรียกว่าบุคลิกภาพจะดีขึ้นบุคลิกภาพดีหุ่นดีมารยาทดีระเบียบวินัยดีอ่าคราวนี้กลุ่มเป้าหมายเออมันมีข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ที่เหมือนเรายังไม่ได้พูดกันก็คือถ้าสมัครโดยระบบนเนี้ยเนี่ยน้องสามารถเลือกเลือกหน่วย เองได้ที่ใกล้บ้านใกล้บ้านใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้องน้อง,องที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพโดยเฉพาะหน่วยที่ตั้งของเราเนี่ยครับอย่างกองพันระวังป้องกันสํานักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยที่ตั้งก็อยู่ตรงศีกันดอนเมืองเพราะฉะนั้นน้องที่มีพื้นที่ที่อยู่ในวัยนี้บ้านพักอยู่แถวดอนเมืองแถวบางเขนแถวหลักสีแล้วก็ปทุมธานีปทุมธานีแล้วแวกนี้ก็ใกล้แล้วแวกนี้ก็ใกล้ก็ น่าสนใจเวลาเราบางคนเนี่ยถ้าถ้าเข้าสู่ระบบการเกณฑ์เราไม่รู้ว่าเราจะไปตกที่ไหนแต่ที่นี่เราเลือกหน่วยได้เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราต้องรีบสมัครแล้วนะอยู่ใกล้บ้านเพราะรับแค่สองร้อยัตราไงอใช่ค่ะอยู่ใกล้บ้านแล้วก็เวลาญาติจะไปมาหาสู่ก็ง่ายด้วยก็ง่ายอไม่ต้องเดินทางไกลนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจที่น้องๆจะสามารถตัดสินใจได้นะครับ อย่างค่หน่วยต่อไปกองพัฒนาสื่อสารก็อยู่พื้นที่เดียวกันใกล้ๆกันเลยทุ่งสีการเขียดดอนเมืองกองร้อยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการหารพัฒนาอันนี้ก็ใกล้กันเลยอันนี้ก็ใกล้กันเลยก็อยู่พื้นที่เดียวกันคือต้องอธิบายว่ารั้วเนี่ยเรียงกันเลยนะคะสามหน่วยเนี่ยใช่หน่วยที่อยู่นอกพื้นที่อาจจะไกลหน่อยก็คือโรงเรียนเตรียมทหารกองร้อยบริการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการประเทศอันนี้รับแค่สิบอัตราโรงเรียนเตรียมทหารอยู่ที่ นครนายกเพราะฉะนั้นน้องๆในพื้นที่นครนายกปราจีนบุรีองคารักษ์บริเวณแวดล้อมนั้นก็ลิฟจิ้มเลยค่ะใช่มีแค่สิบสิบอัตรานะครับแล้วท่านอาจจะได้แรงบันดาลใจว่าเอ้ยมาอยู่ในพื้นที่นักเรียนเตรียมทหารถ้าเราสมัครเข้าเป็นเห็นนักน้องเตรียมทหารแล้วเราอยากเป็นเราก็ตั้งใจแล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ที่ได้จากการโคต้าในการเพิ่มคะแนนเพิ่ม ตอนสอบเป็นนักเรียนช่างฝีมือกทหารเนี่ยก็้ังเลียนในสิบแผนที่เองก็ตามซึ่งทั้งสส่วนเนี่ยบางส่วนเนี่ยจะมีโค้ตาสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วยใช่ใช่ค่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสิทธิประโยชน์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะก็ถ้าท่านใดนะคะที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ0ู 5 7 2, 2 1 1 1 8องปกองบัญชาการกรองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครค,ค่ะทวนทวนไปอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข02-5721118หรือว่าจะเข้ามาทางออนไลน์ะนะครับก็จะมาที่เว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทยได้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่องทาง แล้วก็มีช่องทางสมัครนะคะเข้าไปถึงลิงก์ได้เลยนะคะ www rcm.rta.mi.th ทวนอีกครั้งนะคะ www www r c m r t a t m.i. t h ค่ะครับก็เชิญชวนน้องๆ,ๆเข้ามาสู่รัว<ฆ>้วทหารบ้านของเรา<ฆ>ที่ทุกวันนี้อบอุ่นเป็นกันเองแล้วก็เราจะได้ฝึกพัฒนาตัวเองในหลายๆมิตินะครับท่านจะได้ภาวะผู้นำความมีวินยัยความรับผิดชอบครบตรงไปเวลาบุคลิกภาพที่ดีขึ้นและโอกาสในอาชีพราชการถ้ทาท่านสนใจในความเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นนักเรียนแผนที่นักเรียนช่างฝิมือทหารหรือนักเรียนเตรียมทหารในอนาคต สามารถต่อยอดไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับใช่ค่ะก็ขอต้อนรับน้องๆนะคะที่กําลังตัดสินใจหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กําลังรับฟังนะคะสามารถที่จะไปพูดคุยเชิญชวนลูกๆของท่านได้ด้วยนะคะตามรายละเอียดที่เราได้ชี้แจงไปนะคะก็ช่วงอายุระหว่าง1 8บแปถึงยีปีเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีสิทธิ์ที่จะได้โคตาสอบเข้าเป็นนักเรียนใน1ิ แผนที่นะคะแล้วก็โรงเรียนช่างฝีมือทหารต่อไปเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสนะคะได้รับการบรรจุเข้ารับราชการทหารนะคะแล้วก็จะไดะ้สิทธิในความเป็นข้าราชการอย่างเต็มตัวเลยนะคะคสามารถที่จะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะนอกจากตัวเขาเองครับปีนี้เรารับแค่2องราอตราสองร้อยค่ะแล้วก็สําหรับในวันนี้นะคะ เราก็ได้นําเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการรับสมัครทหารกองเกินนะคะของกองบัญชาการกองทัพไทยมารายงานให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้วนะคะในโอกาสต่อไปค่ะเราอาจที่จะลองไปสัมภาษณ์ความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่หรือว่าของน้องๆที่ได้รับการฝึกแล้วในอนาคตเราอาจจะไปนะคะไปพบเจอ,อพวกเขาเพื่อคว,ว,วมามสบายใจเพื<ห>่อความอุ่นใจเพื่อความมั่นใจนะครับเราก็จะอาจจะเชิญน,น้องๆที่เคยที่เป็น ทหารอยู่ทั้ง4หน่วยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมาพูดคุยมาออกรายการให้ให้ความสบายใจกับน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าแต่ละหน่วยเนี่ยมีหน้าที่มีภารกิจอะไรบ้างนะความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างที่เราพูดจริงหรือไม่นะครับแต่ดิฉันได้เห็นภาพแล้วห้องน้ำสะอาดที่นอนสะอาดห้องเรียนดีอาหารการกินดีที่ออกกาลังกายที่อยู่อาศัยดีนะครับเสื้อผ้าอาศัยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทุกอย่างฟรีพร้อมหมดใช่ค่ะ น,นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่น้องๆจะตัดสินใจนะครับสำหรับในวันนี้นะคะรายการเปิดคลื่นคุยข่าวเราทั้งสองคนนะคะพันโทหญิงทัศนีอุญเจริญพลตรีนเรศถากุลครับค่ะเราต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ